สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มาชมรีวิวเศรษฐีอินเดียนะคะ ตอนนี้ Lunee ก็ยังอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ คลิปนี้น้องสาวถ่ายทำคลิปแล้วส่งมาให้เป็นการอัปเดตเศรษฐีอินเดีย ซึ่งก่อนจะเดินทางมาออสเตรเลียก็ทำ Lunee ทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ความแตกต่าง ข้อสงสัยระหว่างเศรษฐีอินเดียกับเศรษฐีเรือนนอกใช่ชนิดเดียวกันไหม ผ่านมาสามเดือนเศรษฐีอินเดียเริ่มออกดอกแล้วก็ออกต้นใหม่มาตามช่อดอกที่เรียกว่าไหลนะคะ ต้นเล็กๆ ส่วนเศรษฐีเรือนนอก ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาให้ดูอีกครั้ง ข้อแตกต่างก็คือเศรษฐีเรือนนอก จะออกดอก แทงช่อดอกออกมาเล็กๆแล้วก็เหี่ยวแห้งไป คือไม่ไม่มีต้นเล็กไม่แทงไหลนะคะเพื่อนๆคะ อันนี้พูดถึงในส่วนที่เราปลูกเลี้ยงเนาะ ดูกันใกล้ๆเศรษฐีอินเดีย ลักษณะภายนอกผิวสัมผัสใบของเขานะคะ ลายด่างใบเหมือนกันก็คือมีแถบขาวอยู่ข้างนอกข้างในจะเป็นสีเขียวเข้ม แต่ว่าเศรษฐีอินเดียผิวสัมผัสจะอ่อนนุ่ม เหมือนลักษณะที่เขาโค้งงอนะคะ เขาจะอ่อนแล้วก็นุ่ม แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางของใบก็จะใหญ่กว่าเศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีอินเดียแล้วก็เศรษฐีเรือนนอกจะมีเง่าอยู่ใต้ดิน สามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกเง่า แต่ว่าเศรษฐีอินเดียเวลาเขาออกดอก เขาจะแทงต้นใหม่ ออกมาจากช่อดอกแล้วก็สามารถปลูกขยายพันธุ์จากไหล เดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ชมกันว่าปลูกไหลแล้วเขางามแล้วก็ต้นใหญ่ กอใหญ่ เหมือนเหมือนกระถางนี้ไหม วางใกล้ๆกันนี่แตกต่างเลยนะคะ แต่ว่าพอดีน้องทำคลิปเศรษฐีเรือนนอก คลิปไม่ชัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ภาพออกมาไม่ชัดก็เลย ไม่เอามาให้ชมในคลิปนี้นะคะ เศรษฐีเรือนนอก แต่ว่าให้ชมความงามของเศรษฐีอินเดีย ดูกันชัดๆเลยค่ะ แตกใบแล้วก็แทงช่อดอกออกมาสวยงาม สวยงามมากๆค่ะ เขาเด่นตรงที่ใบเขาใหญ่ ความยาวใบนี่ ประมาณ เก้าถึงสิบสอง นิ้วหรือมากกว่านั้นนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนที่ก่อนจะมาออสเตรเลียรุ่นนี้ก็ทำคลิปเอาไม้บรรทัดวัดขนาดความกว้างและก็ความยาวของใบให้ชมกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่ เป็นไม้มงคล ที่น่าปลูก สามารถ ปลูกให้งามได้ทั้งในกระถางหรือว่าปลูกลงแปลง ปลูกให้เป็นกอใหญ่ๆ ใต้ต้นไม้ แล้วก็เศรษฐีอินเดีย ชอบร่มลำไรนะคะ ถ้าเจอแดดจัดก็ ใบนี้อ่อนไปเลยนะคะ เพื่อนๆคะ เขาไม่ค่อยสู้แดดนะคะ ที่งามอย่างนี้ หลังจากที่รุ่นนี้กลับมารุ่นนี้ก็ หลังจากที่รุ่นนี้มาที่ออสเตรเลียนะคะ ก่อนที่จะมาก็ ทำส่วนผสมที่ ให้ปุ๋ยของเขาที่มีส่วนผสมของไข่ ยาคู เครื่องดื่มบำรุงกำลังผงชูรส แล้วก็น้ำซาวข้าว งามอย่างที่เห็นค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยคอก ไม้ประดับโชว์ใบ ให้ปุ๋ยคอกนี่อย่างชอบเลยนะคะ ให้ทั้งสองอย่างก็งามอย่างที่เห็นค่ะเพื่อนๆค่ะ กระถางนี้เป็น กระถางที่น้องปลูกจากไหลของเขานะคะ แค่สามเดือน แค่สามเดือนนะคะ ในกระถางนี้นะคะ ต้นโตเร็วมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครท่านที่ชอบไม้ประดับมงคล โชว์ใบสวยๆ แล้วก็โตเร็ว ปลูกเศรษฐีอินเดียไม่ผิดหวังเลยนะคะ เป็นไม้ที่ ที่ทนนะคะ ไม้ที่สังเกตดูเท่าที่ เลี้ยงไม้ต้นไม้มานะคะ ไม้ที่มีหัวอยู่ใต้ดินนี่จะ จะทนมากบางครั้งแม้ช่วงเวลาที่ไม่ค่อยได้รับน้ำเขาก็ยังงามอยู่ เพราะว่าเขาจะมี หัวแล้วก็มีตุ่มน้ำ เหมือนกระชายค่ะเพื่อนๆค่ะ เหมือนกระชาย ในส่วนนั้นจะเก็บสะสมอาหารแล้วก็น้ำเอาไว้เมื่อใดที่เขาขาดอาหารและน้ำเขาก็จะ ส่งอาหารจาก ตุ้มน้ำ มาเลี้ยงลำต้นของเขา เวลาที่แยกปลูกขยายพันธุ์ก็ ให้ระวังตุ้มน้ำจะขาดนะคะ เพื่อนๆคะ ยิ่งตุ้มน้ำโต เขายิ่งโตเร็วค่ะ ยิ่งงาม ยิ่งงามเร็วค่ะ เท่าที่รุ่นนี้ปลูกมานะคะ มองเพลินเลยนะคะ ความงามของเขา แตกต่างกันมากนะคะ ความงามจาก ความ หนาของใบ เศรษฐีเรือนนอกจะผิวสัมผัส แข็งไม่นุ่มไม่อ่อนเหมือนเศรษฐีอินเดียค่ะ แต่ว่าคนรักต้นไม้ปลูกต้นไม้รักต้นไม้ทุกต้นที่ตัวเองปลูกนะคะ เราปลูกเราก็ได้ลุ้นเนาะ ต้นไม้ช่วยฟอกอากาศ ทำให้เราผ่อนคลายมีความสุขนะคะ ทุกช่วงเวลาเลยค่ะ แม้กระทั่งช่วงเวลาที่เราปลูกขยายพันธุ์หรือลุ้นว่าเมื่อไหร่เขาจะออกดอกหรือการให้น้ำให้ปุ๋ยความสุขล้วนๆเลยค่ะ การปลูกต้นไม้ เศรษฐีอินเดียแยก แยกจากไหลมาปลูก สามเดือน งามเร็วได้ขนาดนี้ชื่นใจเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลูกใส่กระถางแบบแขวน แขวนแล้วก็เวลาที่เขา แทงดอกออกมา ออกช่อดอกออกมาแล้วก็ ออกเป็นต้นเล็กต้นเล็กๆออกมาจากไหลของเขาจากช่อดอกของเขาแล้วเขาก็จะห้อยย้อยลงมา เป็นความงามที่เหมือนงานศิลปะที่สรรสร้างความงามเลยนะคะ อยากได้แบบไหนจัดไปค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็มา รีวิวอัปเดต ความงามของเศรษฐีอินเดียค่ะ ชัดเจนเลยนะคะ เศรษฐีอินเดีย สวยงามมาก สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ